ลูกยีนี่
หน่วยยีเต้าหู้
เต้าหู้อัตราส่วนเป็นยังไงลูก
ตามใจฉัน
ตามใจฉันอ่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยให้หอมเหลืองนะเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่เต้าหู้ลงไป
<laughs> ใช่ ใส่เต้าหู้ แล้วก็ซอสพริก
นี่เลยซอสเรา ใสเหมือนก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เลย
ใช่
ใช่ไหม
แต่เซี่ยงไฮ้หรือเปล่า
ไม่ใช่สิเส้นใหญ่สิป๋าว่ามันสุดยอดนะ
<laughs> ครก
คลุกจริงๆมา
ครกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีนะครับพบกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเดิมนะครับวันเสาร์นี้นี่มีลูกสาว ปูเป้
<laughs> ใช่ค่ะ
มาวันนี้มาทำอะไรลูก
มาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกแบบวีแกนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคลุกวีแบบวีแกน
ใช่แล้ว
แบบวีแกนก็คือเราไม่มีเนื้อสัตว์อยู่แล้วไม่มีไข่ไม่มีนมมีเส้นก๋วยเตี๋ยวทำจาก
ใช่ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
<laughs> ใช้เส้นใหญ่นะเส้นใหญ่
ใช่แล้วก็ตัวเหมือนหมูสับหรือไก่สับเราก็แทนที่ด้วยเต้าหู้กับวากาเมะค่ะเพิ่มความ
อ่า
ไอความเป็นคาวๆนิดนึงแทนกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว
ขาวขาว ขาวขาวทะเลนะ อ่าโอเคเดี๋ยวดูวิธีการทำเราจะมี สองสาม step อยู่เอางี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะติดตามกันครับเราจะมีสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมทุกๆเสาร์และอาทิตย์แหละส่วนทีนี้เราก็มาทำเป็นอ่ะเอานู้น
กด subscribe ใช่ เอาวันนี้ค่ะ
ลูกยีนี่
หน่วยยีเต้าหู้
เต้าหู้ป๋าหั่น
ขอโทษนะคะอ่า
ป๋าหั่นอันนี้ปลากระเมะโอเคเราจะซอยเล็กๆเล็กๆนะ
วากาเมะ ค่ะ เออเราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆเป็นเส้นๆแห้งๆเลยพอพอแช่น้ำ
จะบานออก
ก็จะบานออก
บานแบบขยายไปร้อยเท่ามั้ง
ใช่ค่ะอืม
อันนี้คือเราต้องการความคาวจากเขา
ค่ะ
เราหั่นเล็กๆได้เลยอัตราส่วนเป็นยังไงลูก
ตามใจฉัน
ตามใจฉันอ่าก็ได้เห็นกันอย่างเงี้ยนะ
<laughs> จริงๆรสชาติเขามันไม่ได้รุนแรงออกไปทางใดทางหนึ่งก็คือถ้าชอบถ้าเป็นคนชอบเต้าหู้ไม่ค่อยเยอะใส่สาหร่ายเยอะกว่า
ก็ได้
ก็ได้นะคะมันไม่ได้ไม่ได้แบบ
จำกัด
ใช่จำกัดใช่
เท่าไหร่นะ เอาละ รากผักชีเอาให้ป้าหน่อย
กระเทียมรากผักชีเอาสักกี่รากดีคะ
อืม เยอะนิดนึง
กระเทียม
กระเทียมมาอีก
เอาอีก
อีก ใช่อันเล็กๆให้ป้าหน่อย นะ ผักไว้ ทำตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปไกลมาก อ่านี่อืม
เอารากผักชีอีกไหมคะ
เอาอีกนิดนี่รากผักชี น้ำเราก็เดือดแล้วนะรอแล้ว เดือดรอไว้แล้ว เทใส่มาอีกอ่ะโอเค
พอไหมคะ
พอ พริกไทยใส่มาหน่อย อ่า สามเกลอใส่น้ำมันลงในกระทะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะน้ำมันใส่ไปแล้วเราก็เอา สามเกลอของเราลงไปในน้ำมัน
หนูหั่นหั่นผักโรยได้ไว้ได้เลยป่ะคะ
yes อะไรเลยได้เลย อ่ะ น้ำมัน รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ทีนี้เราผัดให้หอมตรงนี้ก่อน
หนูรวมกันได้เลยไหมคะผักโรย
ได้เลย เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยให้หอมเหลืองนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อย
ใช่ ค่ะ ใส่เต้าหู้
ใส่เต้าหู้ลงไป
ใส่เลยไหมคะ
เดี๋ยวสิยังไม่เหลือง
เสียท่าเลย
แต่หอมแล้วหอมพริกไทยแล้ว อ้าวใส่ได้เลยลูก หู้
ว้า
โอเค
ว
ทีนี้เราก็ผัดเต้าหู้ให้เขาแห้งน้ำหน่อยนะครับ ให้มันอาจจะมีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรของเต้าหู้ค้างไว้เนี่ยเอาให้หอมเลย ก่อนที่จะเปลี่ยน
ที่ขาดไม่ได้
ฟังเสียงอ่ะเดี๋ยวก็จะแห้ง
อารมณ์เหมือนข้าวผัด กระเด็นกระดอน
กระเด็นกระเด็นหน่อย
นี่ของเป้ก็จะหั่น ผักชีใบเลื่อยนะคะ
อ่านั่นจะกินไปเรื่อย ป้าอยากจะผัดให้เขาถึงไฟแล้วหอมหน่อยเพราะว่าเวลาเต้าหู้โดนโดนไฟแบบนี้อยากจะให้เขาโดนจนหอมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียง่ายเหม็นพอมันเปรี้ยวเดี๋ยวกินไม่ได้ก็ให้มันื
ค่ะ อ ม
หอมหอมหน่อยครับ
ได้
ผัดจนให้หอมนะครับผัดจนให้หอมก็สังเกตจากความหอมของเขาก็ได้แล้วก็ เอ่อเต้าหู้เวลามันโดนน้ำมันผัดเนี่ยมันก็จะยุบตัวด้วย
ค่ะ
เพราะความชื้นเขามีอยู่ในนั้นความแห้งของน้ำเต้าหู้ก็จะแห้งลง ก็จะทำให้เขา เนี่ย ร่วนแล้วก็หอมพอเริ่มกระเด็นอย่างนี้เป้เอาเอาวากาเมะใส่
แต่มันจะ
ทีนี้เราก็จะผัดให้เขา
โอ
แห้งน้ำอี้กรอบหนึ่ง แล้วผัดให้สาหร่ายเราร้อนเนาะ เป้ใส่ผงเห็ดหน่อยไหม
ได้ค่ะ ใส่ผงเห็ดหน่อยนะคะ โรยเลยนะคะ
อืม ก็ได้กลิ่นคาวของสาหร่ายนะ
ค่ะ
โอเคกลิ่นหอมจากผงเห็ด อุ้ยเหมือนไชโป๊ผัดไข่เลย
ใช่แล้วแหละ
<laughs> โอเค
แสดงว่าน่าทานใช่ไหมคะ มีความน่ารับประทานอยู่
ได้
ไม่ได้ดูแบบจืดชืด
โอเคทีนี้เรามาถึงที่เราจะทำก็คือ
ซอสค่ะเจียวกระเทียมอ้าวยังไม่
ทำไงถึงจะเจียวได้โอเค
ปลาขาต้องการเป็น สับๆใช่ไหมคะ
ไม่ชิ้นก็ได้นะ
เป็นชิ้นๆอย่างนี้เหรอคะ
ชิ้นก็ได้ใช่ซอยชิ้นมาช่วย
กดดันกดดัน กำลังมองว่าเอ๊ะมันอยู่ในไหนนะในซอส อ๋อกระเทียมโรยหน้า
ใช่อันนี้โรยหน้าไง
คิดไม่ออกว่าเอ๊ะยังไงนะ
เมื่อกี้กระเทียมเนี่ยเราใส่ในตัวเต้าหู้กับสาหร่ายไปแล้ว
ค่ะ
แต่กระเทียมนี้เราอยากจะได้น้ำมันมาทำซอสปรุงรสถูกไหมแล้วเอาตัวเขาเนี่ยมาโรยข้างบนอาจจะเป็นแผ่นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะได้เจอกระเทียมกระเทียม
อืม
อ่ะมา ใส่เลย โอเคเปิดไฟมา อ่านี่กำลังจะเหลือง เหลืองไหมหรือจะไหม โอเค พอละ
มันเหลืองข้างนอกต่อ
ใช่ปกติเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไหม้อ่าทีนี้นี่ใช่ไหมนี่อะไร
ใช่ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ
ซีอิ๊วขาว
เฮ้ย
ใส่ได้เลย
ฝาเขียวฝาเขียวซีอิ๊วขาวก่อนอ่าอันนี้ฝาเขียว
นะปาปิดไฟก่อนเอาใส่มา
นะคะหนึ่งช้อน
อันนี้อะไร
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสองช้อน
อ่า
โอเค
ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อน
ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อน แล้วก็ซอสพริก
ซอสพริกหนึ่งช้อน
หมดนี่เลย
พอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมหน่อยโอเค น้ำตาลสักช้อนโต๊ะอ่ะพูนๆนั่นแหละโอเค น้ำตาลหน่อย
น้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวลูกก็ชิมอีกรอบหนึ่ง
มีซอสเดิมอยู่
น่าจะโอเคอยู่ โอเคเพราะนั้นเสร็จแล้ว
ใส่อะไรคะ
ซอส
ใส่ซอสไว้ แยกซอสไว้
yes นี่เลยซอสเรา
ว้าว
อ่าทีนี้เราก็ มาถึง เราได้นี่แล้วสองอย่างแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ได้กระเทียมเจียวแล้ว
กระเทียมค่ะ
ทีนี้เอาเลย
สลับอย่างนี้เหรอคะ
สลับเลยลูก ตรงนั้นตัดตรงก็ได้
นี่
<laughs> โอเค มาลวกเส้นก่อนนะชามคลุกอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ชามคลุกอยู่นี่ อี
ต้องการอะไรคะตะเกียบ
ใช่เมื่อกี้หาตะเกียบตะเกียบอยู่โอเคใช่ลวกเส้นลวกเส้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลวกถั่วงอก
แล้วก็จะเหลือพริกดอง
ถั่วงอกผักผักคันนี้ทีหลังเอาถั่วงอกมาก่อนถั่วงอกสุกเร็วโอเค ถั่วงอกใส่ โอเค ชามคลุกเตรียม ในนั้นเอาน้ำมันกระเทียมใส่นิดนึง
ชามคลุก
อุ้ย
ใส่ไว้เลยเหรอคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย นี่
โอเคเดือดแล้วป้าเอาเส้นใส่ได้แล้วเส้นนุ่มแยกออกจากกันและเส้นนิ่มแล้วก็โอเคเลยนะ ถั่วงอกแป๊บเดียวก็สุก
มีความใสด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ทีนี้โอ้ทีนี้ตัวอะไรนะ
คลุก คะน้าค่ะ
คะน้างานก๋วยเตี๋ยวคลุกก๋วยัเตี๋ยวคลุก
คลุกน้ำม น
เสร็จแล้วก็ใส่นี่ ป้าอยากจะเห็นคลุกแบบนี้
ให้ชัวร์ว่าเราคลุก
คลุก คลุกจริงนี่อ่ะคลุก
ซอสเราใส่คลุกกับน้ำมันแล้วก็เราก็ตามด้วยซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ
ใช่ไหม อืมเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะใสเหมือนก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เลย
ใช่
ใช่ไหม
แต่เซี่ยงไฮ้หรือเปล่า
ไม่ใช่สิเส้นใหญ่สิ
สีเขียวป่ะเนี่ย
สีเขียวกำลังจะมา
ไม่ไปด้วย คำ
อืม
นี่คะ
คะน้าเราลวกสุกแล้ว
คะน้า ใส่เลยคะ
ได้เลยสิ ป๋าว่ามันสุดยอดนะ อร่อย จานอยู่ไหน
คลุกครก
คลุกจริงๆมา
ครกค่ะโอ๊ยป๊าป๊าค่ะ
เดี๋ยวอันนั้นวางอันนั้นวางบนวาง
เราจะวางอันนี้หรือว่าจะหั่นหั่นหั่น
วางบนวางบน
วางบน มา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 
นี่เลย ป๋าว่าเรา แยกตามหลังคนที่ชอบเปรี้ยวคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวว่ากันไป
อืม
แต่ว่า อันนี้เนี่ย เป็นสุดยอดของก๋วยเตี๋ยวคลุกแหละ
อ่าค่ะ
อันนี้แหละจะโรยใช่ไหมลูกจะโรยนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มีอะไรนะ
มีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ
โอเค
ใส่ไว้ในนี้นะคะ
ใช่นี่
ใส่เบียดกันไป
สำคัญคือแคปแคปเต้าหู้เรา โอ้โหพอเลยนี่
โอ้โห เข้าใจแล้วทำไมจานใหญ่
นี่เลย
<laughs> นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวคลุกแบบวีแกนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคลุกแบบวีแกนครับเดี๋ยวมาชิมกัน นี่เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้
ชิมค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวคลุกแบบวีแกน
เตี๋ยวคลุกแบบวีแกนนะครับ
อันนี้คือเล็งอย่างเดียวแล้วอันนี้
นี่
จิ้มจิ้ม
ฮะยังไม่จิ้ม
เอา
มีเยอะไปหมดเลยมันมีความ
อืมมี element หลากหลาย
หลากหลายแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมันก็จะมีความรู้สึกแต่ละอย่างนะ
ค่ะมันมีหลายหลาย texture มากใช่
ซึ่งมันมันหลายมากเลย มันมีทั้ง
ความนุ่มจากเส้น
มันนุ่มจากเส้นมันมีรสชาติของซีอิ๊ว
ค่ะ
มีกลิ่นหอมของกระเทียมอาจจะบอกรสชาติเนี่ยเป็นกลางๆหน่อยก็คือว่าเป็นเค็มซีอิ๊ว
ค่ะ
หอมๆนะหวานเรานิดหน่อยมันมีถั่วงอกเสริมความกรอบกับคะน้า
มีคะน้าเข้ามา
กระเทียมถ้าคนชอบน้ำส้มที่ดองพริกกับกระเทียมเนี่ย
ค่ะ
ก็หยดลงไปแก้เลี่ยนทานได้แต่ว่าความอร่อยของเขาเนี่ยครบเครื่องอยู่แล้วมันมีทั้งความคาวของ
อืม
สาหร่าย
ค่ะ
มีความหอมของเต้าหู้ลองเลยลองเลยถ้าไม่ลองนะจะไม่รู้ว่าสูตรมันดีขนาดไหน
ใช่แล้วที่สำคัญอืมพืชจำนวนพืช
ใช่มันเยอะมากแล้วนี่ก็คือแคบหมู
เยอะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เต้าหู้ครับเต้าหู้นี่เต้าหู้ซึ่งคู่กันได้ดีเพราะว่ามันจะเป็นของกรอบไงมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งรสกลางและมีความกรอบ
แค่เต้าหู้ ใช่ค่ะ อือหือคือถ้าสมมติใครไม่มีแคปเต้าหู้ก็อาจจะเอาเป็นเห็ดสวรรค์กรอบๆอะไรเงี้ยก็เอาก็เอาลงมาทานคู่กันได้นะคะ
อ่าก็ได้ก็ได้นี่ ท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าเราทำส่วนที่หนึ่งไว้แล้ว
ส่วนเต้าหู้ส่วนซอส
ส่วนเต้าหู้ ส่วนซอสแล้ว
ค่ะ
ส่วนที่เป็นเส้นเปลี่ยนได้
กับ ผัก
ส่วนที่เป็นผักก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เส้นเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างคะ
ก็เส้นที่ไม่มีไข่ไม่ใช่เหรอ
เส้นเล็ก ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่ไม่มีไข่ใช้ได้หมดแต่ถ้าสมมุติใครยังอยากที่จะมีไข่อยู่กับเส้น
แล้วก็บะหมี่
ก็บะหมี่ได้เลย
บะหมี่เจก็มีแล้วตอนนี้
ได้เยอะแยะได้เลยหมดเลยนะครับไม่ได้ว่ากันแต่ว่ามันมามันมาจากต้นแบบหนึ่งกับสองที่เรามีสูตรเอาไว้ก่อนอันนั้นเป็นแบบก็คือเต้าหู้วากาเมะแล้วก็อีกซอสนะแล้วจากนั้นเสร็จเล่นไปได้เลย
ใช่ บวกกันใช่ ซอส ค่ะ ใช่ผักเขียวก็อาจจะเป็นผักบุ้งไทย
อ่ะ ที่ชอบ
ที่ชอบ
ที่ชอบเอาละวันนี้เวลาหมดพบกันใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้ายอดเชฟไทยทาง YouTube กับ Facebook นะครับส่วนวันอาทิตย์พรุ่งนี้เดี๋ยวพบกับผมอีกสูตรหนึ่งวันนี้ลูกสาวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ